คุณธรรมคือสันโดษนี้ก็จะช่วยให้มีความสุขด้วยศีลของตัวเองนะครับบางคนมีศีล แต่ว่าหากไม่มีสันโดษเนี่ยเขาจะบางทีก็จะไม่ค่อยมีความสุขนักเพราะว่าพอมีศีลบางทีอาจจะอยู่ลำบากไม่ค่อยมีอยู่มีกินยากจนหรืออะไรอื่น แต่ถ้าคนไหนมีศีลแล้วมีความสันโดษพอใจด้วยเพราะบางทีตัวเองบุญน้อยก็ต้องอยู่ลำบากนิดนึงปัจจัยน้อยหน่อยแต่หากมีความพอใจก็จะมีความสุข เป็นความสุขที่เป็นอนวัชชะสุขขังก็คือสุขแบบไม่มีโทษนะศีลนี่จะทำให้โทษต่างๆมันไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดความผิดมันก็จะเกิดจาก การกระทำทางกายวาจาไปทำทุจริตนั่นเองพอไม่ทำมีศีลไว้มันก็จะไม่มีโทษทีนี้สันโดษมันก็จะช่วยให้เกิดความสุขนั่นเองนะครับเพราะว่าการจะปฏิบัติให้มีสมาธิได้ดีมันต้องอาศัยพื้นฐานคือความสุขสุขมันเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิศีลเนี่ยมันจะทำให้ไม่เดือดร้อนใจ แต่ว่าหากเราไม่สันโดษบางทีเดี๋ยวมันก็จะสุขมันไม่ค่อยเยอะนะเหมือนญาติโยมเราเนี่ยแม้จะมีนั่นมีนี่เยอะบางท่านก็ศีลก็มีนะศีลห้าก็ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรควรจะมีความสุขได้แล้วแต่ไม่มี เป็นเพราะไม่สันโดษนั่นเองฉะนั้นถ้ามีศีลห้าเป็นพื้นแล้วก็ควรจะมีความสุขได้เพราะความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธินั่นเองถ้าไม่มีความสุขมันจะทำสมาธิไม่ได้ นะครับส่วนใหญ่พวกเรามีศีลห้า วัตถุสิ่งของส่วนใหญ่มันก็มีเกินแล้วพวกเรานะทุกวันนี้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็เกินกว่าพระเยอะ จนไม่มีที่จะเก็บแล้วนะแต่พอดีมันไม่พอใจในสิ่งที่มีมันไม่สันโดษในปัจจัยมันก็ความสุขมันก็ไม่เกิดนะในหลักการท่านก็เลยง่ายๆก็คือพอมีศีลแล้วต้องสันโดษในปัจจัยให้ได้ก็คือยินดีในของที่มีไปมองของที่มีแล้วมองให้มันมีความสุขไปเดินดูที่บ้านโอ้มีแก้วใบนี้โอ้มีแล้วมีความสุขยิ้มเลย มีเสื้อแล้วโอ้มีความสุขยิ้มเลยเสื้อใส่วันจันทร์ใส่วันอังคารโอ้มีความสุขบางคนเครียดเลยมันเยอะไป <laughs> ถ้ามันเยอะไปเอาออกไปให้คนอื่นไปนะอย่างนี้ส่วนใหญ่พอเราไม่มองที่ตัวเองมีแล้วมีความสุขเราก็จะไปมองอันอื่นใช่ไหมโอ้ยอยู่ที่บ้านลืมมองว่ามันมีอะไรบ้างต้องสร้างคุณธรรมสันโดษขึ้นมา